ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะเช้าเชียงมือนี้จะพาไปชมบริษัทก่อสร้างในจีน ที่มีการโชว์ skill การก่อสร้างขั้นเทพ โดยสามารถก่อสร้างตึกระฟ้าที่สูง ห้าสิบเจ็ด ชั้น ในเวลาภายในบ่ถึง สาม สัปดาห์ ช่วงบ่กี่วันที่ผ่านมานี้ชาวเน็ตจีนจำนวนหลายต่างพากันเว้าถึงคลิปวิดีโอชิ้นหนึ่ง ที่บริษัทยวนต้าจีถวนหรือบอดกรุ๊ปบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ในนครฉางซา เมืองเอกมณฑลหูหนัน เผยแพร่สู่โลกออนไลน์ คลิปดังกล่าวแสดงให้เห็นกระบวนการปลูกสร้างอาคารขนาดพื้นที่ สอง ล้านตารางฟุต ความสูง ห้าสิบเจ็ด ชั้น ด้วยการพึ่งพานวัตกรรมชิ้นส่วนสำเร็จรูป ซึ่งทำให้มีอัตราความเร็วเฉลี่ยในการก่อสร้างอยู่ที่ สาม ชั้นต่อวัน มินิสกายซิตี้แห่งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงในระยะเวลาเพียง สิบเก้า มื้อส่ำนั้น โดยมันประกอบด้วยห้องโถงสูง สิบ เมตร จำนวน สิบเก้า ห้อง อพาร์ตเมนต์ แปดร้อย ห้อง และส่วนสำนักงานที่จุคนได้หลายกว่า สี่พัน คน ด้วยข้อดีที่ซอยประหยัดเวลาและคุณสมบัติอันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบปรับอากาศภายในตัวตึกก็ซอยให้อากาศมีความบริสุทธิ์ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นอกจากนั้นการใส่กระจกชนิดหนาพิเศษยังกักเก็บการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตันอีกนำ กลุ่มสื่อรายงานว่าตามแผนการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตึกหลังนี้ถูกวางให้มีความสูงถึง เก้าสิบเจ็ด ชั้น แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ทางการท้องถิ่นตรวจสอบทบทวนแล้ว ได้มีคำสั่งให้ตัดทอนจำนวนลง เนื่องจากหวั่นเกรงความปลอดภัย เพราะที่ตั้งอยู่ไกลกับสนามบิน เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน